ารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดอยู่ในใจเขาแอบส่องเราหรือเปล่านะคะและทั้งหมด 1 กองนะคะกองที่1 Rhodochrosite สีชมพูกองที่ 2 เป็นไหมทองสีทองนะคะเลือกแล้วไปฟังคำตอบกันเลยค่ะกองที่1นะคะเรียกว่ามาส่องบ้างไม่มาส่องบ้างนะคะในกรณีบางท่านนะคะที่มีการโกรธกันไม่คุยกันนะคะเขาก็ยังมีแบบการห่วงหาอาทรหรือบางท่านอาจจะเพิ่งเลิกลากันไป มันก็ยังมีมุมที่ว่ามีความผูกพันกันอยู่นะคะก็อยากมารู้เรื่องชีวิตของเราพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าบางท่านอาจจะมีอะไรขวางกั้นนะคะหรือว่ากำลังลองเชิงกันอยู่ หรือว่ายังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นได้มันก็เลยบอกว่ามีการแอบส่องนะคะ
กองที่สอง
ค่อนข้างชัดเจนว่าส่องโดยตรงนะคะว่าถ้าสมมติเป็นกรณีที่ยังมีความรู้สึกต่อกันอยู่ อาจารย์ก็มองว่ามันแบบได้พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าได้กลับ return กันสำหรับบางคู่นะคะค่อนข้างชัดเจนว่ามีความสนใจซึ่งกันและกันอยู่อะค่ะ